วันที่ 10 ตุลาคม 63 เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้า ลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชิรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระกฐิน ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นวัดที่หนึ่ง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นวัดที่สอง การนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีด้วยเสด็จด้วย ครั้นเสด็จถึงไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะทรงกราบ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชิรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพักษ์มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะทรงกราบ จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานเว้นฟ้าซึ่งตั้งอยู่ณอาสนะสงฆ์ใกล้สมเด็จพระอริยวงศาคณาญาติ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายก โอกาสนี้ทรงพระสุลายทรงสังวาลนพรัตน์จากนั้นเสด็จขึ้นเกยด้านฝั่งขวาพระพุทธอังคีรส
ทรงเจิม
พระประธานพระอุโบสถ โดยพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง ปฏิบัติหน้าที่พนักงานภูษามาลา เชิญสังวาลนพรัตน์เสด็จมาพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ
นำ
รองเลขาธิการพระราชวัง ปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญสังวาลนพรัตน์พาดอังสาซ้ายเฉียงลงทางขวา พระพุทธอังคีรส พระประธานอุโบสถ การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเกี่ยวตะขอสังวาลนพรัตน์ที่พระปฤษคาง พระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชา เสด็จลงจากเกย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสิรีลังคารรัชกาลที่ 7 กับพระราชสิรีลังคารสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีลังคารรัชกาลที่ 9 ทรงกราบจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตรพระราชทาน เจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผิวพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ประชุมสงฆ์ กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทั้งประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองประทับพระราชอาสน์พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม